การออกแบบโดยใช้เส้นนำทางนะครับ ในบทนี้จะ พูดถึง เรื่องของการออกแบบรูปทรงเกลียว แล้วก็การออกแบบ งานในลักษณะของงานท่อนะครับ สำหรับรูปทรงเกลียวเหมือนตัวอย่าง นะครับที่ปรากฏเนี่ยนะครับจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Feature Sweep Profile แล้วก็ Along Helix นะครับ ส่วน Along Sketch Path นั้นจะเป็นลักษณะของงานท่อนะครับ ขั้นตอนการออกแบบมีดังต่อไปนี้นะครับ คลิกแท็บเครื่องมือ New Design เพื่อสร้างชิ้นงานใหม่ วาดโครงร่างของ รูปทรงเกลียวนะครับ ในที่นี้ใช้วงกลม วาดรูปวงกลมให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ ความ เท่ากับขนาดของเกลียวนะครับ ในที่นี้ใช้ สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ จากนั้น ลากเส้นตรงนะครับ เพื่อเป็นเส้นนำทาง เส้นตรงจะมีความยาวเท่ากับ ความยาวของเกลียวนะครับ คลิกแท็บเครื่องมือ Select Line คลิกขวาที่เส้นตรงที่ลากนะครับ เลือกคำสั่ง Toggle Construction จะได้เป็นรูปเส้นจุดไข่ปลาเส้นประนะครับ จากนั้นคลิกแท็บเครื่องมือ Feature Sweep Profile Along Helix กำหนด Pitch นะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างช่องเกลียวนะครับ ทดลองใช้ตัวเลข สามสิบ นะครับ ถ้าระยะห่างชิดกันเกินไป กับ ระยะของขนาดของเกลียวก็จะไม่สามารถที่จะเป็นรูปทรงเกลียวได้นะครับ จะต้องมีขนาดที่สามารถบรรจุขนาดของเกลียวนี้ได้ ครับ ลองใช้ระยะพิษเป็น ห้าสิบ นะครับ คลิกโอเค ก็จะได้รูปทรงเกลียว ดังรูปที่มองเห็นนะครับ ลักษณะของเกลียวนี้จะเป็นเกลียวตันนะครับ ถ้าต้องการ เจาะให้เกิดความกลวงขึ้นข้างในก็สามารถทำได้ครับ โดยใช้เครื่องมือ Select Face นะครับ เลือกส่วนที่ต้องการเจาะ คือผิวหน้าด้านนี้นะครับ เลือก Shell Solid กำหนดค่า Offset นะครับ Offset ที่ต้องการ อาจจะเป็น สองมิลลิเมตรนะครับ จากด้านนอกเข้ามานะครับ เข้ามาด้านใน คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ แล้วเราก็จะได้ รูปทรงเกลียวที่ มีขนาด ลักษณะกลวงนะครับ เป็นเกลียวกลวง ปลายด้านหนึ่งตันนะครับ ปลายปลายด้านหนึ่งจะกลวง นะครับ นี่เป็นลักษณะของรูปทรงเกลียวนะครับ บันทึกชิ้นงานไว้นะครับ จัดเก็บไว้ชื่อว่า Spring หนึ่งนะครับ เซฟ รูปทรงเกลียวแบบที่สองนะครับ ลองดูว่าถ้าเป็น ท่อแบบเกลียวแบบเป็นท่อจะสามารถทำได้ไหมนะครับ ใช้เครื่องมือ Circle นะครับ วาดวงกลม สองวงซ้อนกันนะครับ ใช้มุมมอง View onto Work Plane ก็ได้นะครับ เพื่อความ สะดวกในการวาด จากนั้นวาด เส้นนำทาง นะครับ คลิกขวาที่เส้นเลือก Toggle Construction คลิก Feature Sweep Profile และก็ Along Helix นะครับ กำหนดระยะพิษคือระยะห่างของเกลียวนะครับ หกสิบมิลลิเมตรได้ไหมครับ น่าจะได้ คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้เกลียวที่เป็น ท่อกลวงนะครับ ลักษณะนี้จะคล้ายๆกับสายยางนะครับ บันทึกชิ้นงานไว้นะครับ สปริง สอง